เป็น ทีมตัวแทนของคาราวานนะครับที่ผมเกร็ดนิดนึงเนี่ยเมื่อปี 2525 เนี่ยคาราวานก็เดินทางกลับจากเดินทางไกล แล้วก็มีคอนเสิร์ตยูนิเซฟอะไรต่างๆช่วงนั้นก็ หลายคนให้สัมภาษณ์แล้วมีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ว่าคาราวานเนี่ยอยู่ที่แถวอโศกแถวเนี้ยนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นครูอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ปรึกษาเราที่อยู่ที่เนี่ยนะครับปรึกษาว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีอะไรแบบนี้นี่ก็คือแวดวงของพวกเราทั้งนั้นนะครับ ผมรู้จักแดงเป็นการส่วนตัวแล้วตอนนั้นเนี่ยกำลังจะมีคอนเสิร์ต สินค้าสัปดาห์สินค้าที่เมื่อก่อนธรรมศาสตร์มันจะมีสนามบอลเล็กๆอ่ะอยู่ติดกับสนาม บาสเกตบอลอ่ะติดอยู่กับสนามบอลด้านหลังนะครับผมก็บอกครูว่าก็เนี่ยเดี๋ยวคาราวานที่จะไปเล่นที่เนี่ยก็ไปหาสิแดงบ่องอะไรพวกนี้เขาจะอยู่ที่นั่นนะครับก็อันนั้นคือจุดเริ่มต้นแต่ว่ารายละเอียดมากกว่านี้ก็ขอเชิญทางตัวแทนคาราวานเล่าให้ฟัง
ก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ไม่ค่อยทราบเรื่องว่าอาจารย์องุ่นเป็นใคร จากไหนอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า เราเนี่ยอยู่หมดแล้วในกรุงเทพนะฮะ อยู่ซอย24อยู่พระโขนงอยู่ สุขุมวิท25ซอยอโศก24ก็อยู่ บางกุหลาบสายประดิษฐ์ก็เคยอยู่ อะไรเนี่ยคือ อยู่มาเรื่อยแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งบอกพี่งาบอกเนี่ยมีอาจารย์อยากให้มาอยู่ที่นี่ อยู่แต่ว่า ไม่รู้อาจารย์คิดถูกหรือเปล่าเนี่ยความจริง คือเอาคนคนหนึ่งมานี่มัน ปัญหามันตามมาอีกเยอะนะฮะ มีเพื่อนอีกเพื่อนคาราวานก็ สุดยอดทั้งนั้นนะฮะ อยู่ไปอยู่มาผม ก็ดีนะเห็นอาจารย์ แต่งชุดใส่หมวกยุคนี้แหละยุคแก่แล้วแล้วก็ ตัดใบตอง มีต้นขี้เหล็กแต่ยังไม่โตมากแล้วก็บอกว่าที่ดินแปลงนี้นะ ว่องเนี้ยจะทำเป็นหอศิลป์เนี่ยทำยังไงบ้างอยากได้อะไรบ้าง มีที่อัดเสียงได้ไหมมีอะไรเงี้ยตอนนั้นชักกี้ธนรัตน์ก็ยังอยู่ก็ปรึกษา มีห้องแสดงดนตรีมีอะไรนะฮะก็วางหมด อีกส่วนหนึ่งเราก็ไปทัวร์ กลับมาแล้วก็มีแต่มีเพื่อนมาเยี่ยมนะฮะ บางวันก็มีสัมภาษณ์บางวันก็ พี่หงาทำ เพลง ชุด ถนนมิตรภาพ วงเริ่มแตกแล้วล่ะ มา พี่หงานี่อยู่ชั้นล่างผมอยู่ห้องข้างบน อยู่นะ เอาไปเอามาเพื่อนคาราวานมันก็ มีทั้งญี่ปุ่นบ้างฝรั่งบ้าง ไอ้พวกญี่ปุ่นมาก็ ต้องหากัญชาให้มันสูบก็สูบ อะไรเนี่ยอาจารย์ก็โอ้อยู่ แล้วก็ อย่างไอ้ล็อบบี้อะไรเงี้ยมันคนทรินิแดด ก็ไม่รู้ว่า มันไม่รู้กาลเทศะ มันชงกาแฟมันก็ชงทั้งวัน
อืม
กาแฟก็ของอาจารย์เนาะตั้งอยู่ตรงกลางแล้ว มันก็หยดไปเรื่อยเป็นทาง มันไปทางไหนก็เป็นทางกาแฟไป อาจารย์ก็เริ่มเบื่อเพื่อนคาราวาน หลายๆคนไอ้บ๊อบ ปุ ว่าวง Rolling Dragon มาจะไปอินเดียก็มาแวะนี่อยู่กับเรา มัน มีลูกอ่อนด้วยมีอะไรด้วยบางทีก็มีอย่างนี้ด้วย บางทีก็เพื่อนน้องๆผู้หญิงอะไรเนี่ยมาละมันจะเป็นอย่างนี้ ตอนหลังผมก็เลยได้ มากเข้าอาจารย์ก็เขียนเป็นข้อๆให้ผมตอบ เริ่มเบื่อผมแล้ว <laughs> เล่ารัดตัดตอนไหมนะฮะ เพราะว่า ให้ผมตอบประมาณ5 หรือ 10 ข้อเนี่ย ผมก็ไม่ได้ตอบเพราะพรุ่งนี้จะไปทัวร์แล้วไง ไปทัวร์กลับมาค่อยคุยกับอาจารย์แบบนี้นะ ไปประมาณอาทิตย์กว่าๆกลับมา อาจารย์ซักผ้าเรียบร้อย รีดทุกตัว ใส่กล่อง แล้วก็ เย็บผ้าห่มอีกผืนหนึ่ง ผ้าห่มลายปะปะ ลายเศษผ้า ไปเลยผมก็ว่าเอาอาจารย์ห้องผมไม่มีอะไรเลย <laughs> ไหนเธอมีเพื่อนดีนักเธอก็ไปอยู่กับเพื่อน
อืม
โอ้โห อาจารย์ไม่ฟังไม่ได้อธิบายเหตุผลแล้วไปก็ไปแล้วผมก็ไปอยู่ใครแล้วว่ะ บริษัทแตงโมซุยก้าทำเสื้อยืด
อ๋อปัจจุบันยังมีอยู่
อันนี้เขาทำสำนักพิมพ์ดอกหญ้าด้วย ท็อตอัมมาลาเคยมาสัมภาษณ์คาราวานที่นี่นะ ก็อยู่รุ่นเลยทีนี้ ลงถนนข้าวสารเลยอยู่ถนนข้าวสารยังไม่เจริญสมัยนั้น ผมก็นอนอยู่ชั้นบน เด็กๆก็ พนักงานขายของก็ลงมาข้างล่าง แต่ว่า โอ้โหแล้วเพื่อนที่ตามมาคือใครก็บอกไอ้ร็อบบี้ where you go เขา go with you <laughs> มันก็ตามผมไปอีกไปอยู่กับผมที่นั่นที่ตรงนั้นจากอาจารย์องุ่น ต้องเอาไอ้นี่ไปด้วยฝรั่งคนนี้เอาไป พอไปอยู่ที่นั่นก็ ยังไงอะมันที่นั่นก็สร้างปัญหาอีกไอ้นี่ คือเป็นห้องน้ำมันก็ไม่สนใจว่าแปรงของใครไงแปรง ของใคร สบู่ของใครมันก็ไม่สนมันก็อะไรใช้หมด แล้วก็ห้องตอนหลังผมก็ไปอยู่ญี่ปุ่นไอ้นี่ก็ต้องอยู่ไม่ได้ก็ออกผมก็ไปญี่ปุ่น กลับมาก็จน ได้ข่าวอาจารย์ป่วยซึ่งปี 33 แล้วมั้ง ผมก็ไปเยี่ยมนะฮะแล้วผมก็จะแต่งงานแล้วผมก็พาแฟนไปไหว้ แล้วขอโทษก็ขอพรอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์วองคือวองมาก็จำได้ตอนนั้นผอมแล้วก็หนังใสๆแล้วนะเห็นเส้นเลือดหมดแล้ว มีรูปที่หน้านี่แหละหน้าหลุมเนี่ย ที่ใส่แว่นหันมา ภาพนั้นพอผมแต่งงานอีกไม่กี่วันแกก็เสีย ก็โอเคนะ ก็ คือ อาจารย์รักคาราวานก็จริงแต่ว่าไม่รู้ว่าพวกเราคือพวก เสรีนิยมมาป่าก็แตกมาแล้วนะไปอยู่ไหนก็ คือเสรีอ่ะนิสัยผมนะฮะ มันจะมีข้อหนึ่งในนั้นนะสาวคนไหนผู้หญิงคนไหนของเธออะไรตอนมันเยอะไปอะไรเงี้ย แกจะ มีคำถามอะไรแบบนี้และอะไรต่ออะไรเยอะผมไม่ได้ตอบสักข้อมันก็มี คือแกไม่ชอบเรื่องนี้นะฮะไม่ชอบเรื่องนี้แล้วก็ คือตรงๆเหมือนทำไมต้อง F เพราะเวลาเรียนไม่พอถึงคุณจะทำได้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้ถึงคุณจะดีขนาดไหนแต่ คุณไม่ตอบคำถามฉัน แต่ว่าจากพฤติกรรมนี่รู้เลยว่าอาจารย์รักเรามาก ซักผ้ารีดผ้าให้เรียบร้อยแล้วให้โทรให้พวกนั้นมาเอาไปอยู่ที่นู่นแล้วเย็บผ้าห่มให้ผืนหนึ่งผมยังใช้จนอยู่ผมอยู่หลังพาต้าจน มีลูกหนึ่งคนแล้วหนึ่งก็ยังมีผ้าห่มผืนนั้น
จริงๆในช่วงที่คาราวานอยู่เนี่ยนะครับ เราก็อยู่ด้วยกันเนาะก็คือไม่ใช่แค่คาราวานเพราะคาราวานเนี่ยก็มีคนติดตามเยอะแล้วก็มีคนที่ศรัทธามีทั้งนักเขียนนักกวีคือบ้านครูองุ่นเนี่ยหัวกระไดไม่แห้งไว้ง่ายข้างหลังก็พวกแนวร่วมศิลปินอยู่นะครับก็บางทีก็แลกข้าวกันกินในหม้อเนาะเรามันจนด้วยกันอะในยุคนั้นนะ
แกทำเสื้อยืดเราก็ให้ข้างหลังทำ
ใช่มันก็อยู่อย่างนี้ครับแต่จริงๆมีหลายอย่างครูเขียนไว้นะครับทั้งหมดที่หว่องเล่าเนี่ยแต่บางอันผมไม่เปิดเผยหรอกนะ แกเจ็บปวด แกเจ็บปวดเพราะว่าแกรักไงแกรักและศรัทธาในตัวงานแต่นี่ไม่ได้สัมผัสความบางอย่างของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันก็จะเขียนแล้วแกสะท้อนออกมาผมไม่แน่ใจว่าผมรวมพิมพ์ไว้หรือเปล่านะในบทจิตวิทยาแกไม่ได้พูดตรงๆแต่แกเหมือนอย่างว่าเป็นเรื่องเล่าของลูกสาวปรึกษาป้าอะไรแบบนี้ในทำนองนี้ว่ามันมีปัญหาแต่เราอ่านแล้วเราอยู่เราเข้าใจเราเห็นกันเนี่ยเรารู้ว่าเอ๊ะครูเนี่ยจะสื่อถึงใครนะครับในช่วงนั้นเพราะบทความจะเขียนในช่วง2728ไล่ๆในช่วงนั้นนะครับก็จะมีอย่างเนี้ยเป็นต้นซึ่งสะท้อนหลายอย่างจริงๆคนที่มาหลายๆคนเป็นนักวรรณกรรมก็เยอะนะครับในช่วงนั้นหลายคน ก็มาสัมผัสแล้วก็ไป แม้แต่วสันต์สิทธิเขตก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกๆในสมัยนู้น ไล่ๆกับหนูลิงนี่แหละนะแต่รุ่นก็อาจจะไกลกันหน่อยแต่ว่าทุกคนจะเคยมาที่นี่ไม่มา ยืมหุ่นก็ทำอย่างใดอย่างหนึ่งมาปรึกษามาเล่าให้ฟังพวกคีตชลีนะครับหรือพวกญี่ปุ่นเนี่ยเยอะหน่อยแล้วก็ล็อบบี้นี่แหละก็คือสาหัสหน่อยคือทุกคนเนี่ยจะร่ำลือกันไปหมดว่า เอ๊หงาหว่องเอาใครมาเนี่ยเรามันไม่ไปอ่ะคือมาแล้วมันไม่ไปในช่วงนั้นนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วครูองุ่นนะโอบอุ้มคนทุกประเภทมีใจเมตตาให้กับคน ทุกชั้นนะที่เขาเดือดร้อนไม่มีที่พึ่งพิงเนี่ยครูช่วยหมดแล้วก็นึกถึงอย่างเนี้ยจริงๆไม่เคยรู้จักไม่เคยเป็นลูกศิษย์แต่ว่าศรัทธาในตัวอุดมการณ์และผลงานนะครับ ครับก็เดี๋ยวอาจจะมีอีกรอบนึงนะครับไปที่